สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการเรียนวิชาศิลปะนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้แรกที่เราจะได้เรียนกันวันนี้นะคะ มีชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่ามองเห็นคิดเป็นทำได้นะคะ ในเรื่องของเส้นนั่นเองนะ เด็กๆสามารถใช้หนังสือวิชาศิลปะนะคะ ที่คุณครูได้แจกให้ไปนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนออนไลน์กันวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้กันก่อนว่าเส้นคืออะไรนะคะ เส้นในงานทัศนศิลป์นะคะ ทัศนศิลป์ก็คือศิลปะของเรานั่นเองนะ เส้นในงานทัศนศิลป์นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญในการแสดง รูปร่าง รูปทรงนะคะ ความตื้นลึก และแสงเงาของสิ่งต่างๆนะคะ เป็นสิ่งชี้นำสายตาและช่วยการแสดงให้เกิดการเคลื่อนไหวในภาพนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ เส้นแรกที่เราจะได้เรียนกันวันนี้นะ เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่เก้าได้เลยนะคะ และสามารถดูไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ เส้นแรกคือเส้นสร้างรูปทรงนะคะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าเส้นสร้างรูปทรงนะคะ เด็กๆเห็นเส้นเล็กๆเล็กๆที่อยู่ข้างใต้ลูกบอลไหมคะ อ่า ถ้าเราไม่ใส่เส้นตรงนี้นะคะ รูปทรงก็จะไม่มีมิติขึ้นมานะคะ จากพื้นนั่นเองนะ ในกล่องก็เช่นกันนะคะ เส้นเล็กๆที่อยู่ในกล่องนะ ถ้าเรานะคะไม่ใส่เส้นเล็กๆตรงนี้เข้าไปนะคะ กล่องก็จะดูเรียบแบนนะคะ ไม่มีมิตินะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นแสดงความหนาบาง อ่า เด็กๆสังเกตนะคะ เล่มหนังสือนะคะ เล่มแรกและเล่มที่สองที่อยู่ข้างหลังนะคะ เล่มไหนหนากว่ากัน อืม ใช่แล้วนะคะ เล่มแรกนั่นเองนะ หนังสือเล่มแรกนะคะ มีความหนากว่านะ เพราะว่าเขาใช้เส้นที่มีทำไมคะ เออ ขนาดความหนาของหนังสือมากกว่าหนังสือเล่มที่อยู่ด้านหลังนะคะ ถัดไปนะคะ เส้นแบ่งพื้นที่นะคะ อันนี้ก็ดูง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆอาจจะสังเกตว่าเขาเขียนคำว่าอะไรคะเนี่ย อืม โอเคนะคะ เห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือของนักเรียนจะเป็นตัว O นะ ส่วนด้านขวามือจะเป็นตัว K นะคะ หรือว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นรูปวงกลมกับรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ที่อยู่คนละฝั่งกันนะ ซึ่งเขาได้แบ่งเส้นผ่ากลางนะคะ เป็นการแบ่งอย่างชัดเจนเพื่อวาดภาพนะคะ ของอีกฝั่งตรงข้ามนะคะ ให้มีทำไมคะ พื้นที่ที่เท่าๆกันนะ ต่อไปนะคะ เช่เส้นชี้นำสายตานะ เส้นชี้นำสายตาคืออะไรนะ เด็กๆสังเกตเห็นเด็กคนนี้ไหมคะ กำลังเดินเข้ามาหาเรานะ ซึ่งภาพชี้นำสายตานะคะ เขาเดินมาจากทางไหนลูก เออ ทางข้างหลังนะคะ ซึ่งข้างหลังก็จะมีอะไร ภูเขา มีอะไรคะ ก้อนเมฆนะคะ เส้นชี้นำสายตานะคะ จะมีลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ที่ทางด้านแหลมนะคะ จะพุ่งไปด้านหลังนั่นเองนะคะ สังเกตเด็กคนนี้เดินออกมาจากเส้นสามเหลี่ยมนะคะ ใช่ไหมเอ่ย อ่า ต่อไปนะคะ เส้นแสดงแสงเงานะ เส้นเส้นนี้นะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรานะคะ คล้ายๆกับเส้นแรกนะคะ เส้นแรกนะคะ ที่มีชื่อว่าเส้นสร้างรูปทรงนะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เส้นที่แสดงแสงเงาแบบนี้นะ ภาพก็จะดูเรียบแบนนะคะ ไม่เกิดมิติขึ้นมานั่นเองนะคะ สังเกตจากภาพภาพนี้นะคะ แสงมาจากทางไหนนะคะ แสงมาจากทางด้านซ้ายมือของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งมีเงาตกกระทบอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ต่อไปเส้นแสดงการเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือเส้นที่ทำไมคะ มีการแสดงความเคลื่อนไหวที่อยู่นอกรอบนอกนักเรียนเห็นไหมคะ ตรงหางของสิงโตนะคะ มีเส้นเล็กๆอยู่นะคะ ซึ่งแสดงว่าหางของสิงโตเนี่ยกำลังกวัดแกว่งไปมานะ และตรงเท้านะคะ มีเส้นเล็กๆอยู่นะคะ เท้าข้างหลังเหมือนการกระโดดนะคะ ขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็แสดงการเคลื่อนไหวของเราได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบนะคะ อืม เส้นภาพแรกนะคะ ที่อยู่ในกรอบกรอบนี้นะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นภาพที่มาจากธรรมชาตินะคะ เขาบอกว่าในธรรมชาติมีรูปร่างรูปทรงนะคะ มีเส้นและมีสีที่แตกต่างกันนะคะ เมื่อนักเรียนมองแล้ว ควรจำแนกให้ได้ว่าเส้นที่เห็นนั้นเป็นเส้นชนิดใดนะ อื ม เป็นเส้นชนิดใดนะ อ่า เด็กๆดูเส้นของต้นไม้ต้นนี้นะคะ อ่า เป็นเส้นอะไรคะ อืม เป็นเส้นของการทำไมคะ สร้างรูปทรง ใช่ไหมลูก อ่า การสร้างรูปทรงนะ และใบไม้แอปเปิลนะคะ เหมือนกันนะคะ เป็นเส้นแสดงสร้างรูปทรงนะคะ ตัวนกก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ เส้นต่อไปนะ ในแผ่นไม้นะคะ เด็กๆเห็นแผ่นไม้ไหม เออ ต้นไม้แผ่นไม้ตรงนี้นะคะ ก็มีเส้นนะคะ ให้นักเรียนเห็นเหมือนกันนะ รอบตัวเรายังมีเส้นต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ เช่น เส้นของใบบัวนะคะ หรือแม้แต่เส้นของทำไมลูก ใยแมงมุมนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตนะ ในธรรมชาติของเรานะ เส้นต่อไปนะคะ ภาพต่อไปนะ เส้นของต้นไม้ อ่า แต่ละต้น ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าทำไมลูก ต้นไม้แต่ละต้นนั้นนะคะ มีลวดลายเส้นที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ในสักต้นเดียวนะ อาจจะแตกต่างกันออกไป เพราะการเจริญเติบโตหรือว่าสายพันธุ์นั่นเองนะคะ อ่า หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องเส้นไปทั้งหมดนะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทนะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพระบายสีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเส้นของเราวันนี้นะคะ มีเส้นที่มาจากวัสดุธรรมชาตินั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ยังจำไม่ค่อยได้นะคะ ให้เปิดย้อนกลับไปดูนะคะ ภาพตัวอย่างที่คุณครูได้สอนไปนะคะ ในคาบนั่นเองนะ ให้เด็กๆนำวัสดุธรรมชาติ อะไรก็ได้นะคะ หยิบยกมาหนึ่งอย่าง อย่างเช่น เลือกใบไม้หนึ่งใบนะคะ และเด็กๆเอาใบไม้ใบนั้นมาวาดนะคะ เปรียบเทียบว่าใบไม้ที่เด็กๆหยิบยกมานั้นนะคะ เขามีลวดลาย มีเส้นอย่างไรนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ ก่อนที่จะไปวาดนะคะ เพื่อความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างนะคะ ในการวาดภาพของใบไม้นะคะ คุณครูขออนุญาตหยิบยกใบไม้นะคะ มาวาดเป็นเส้นนะคะ ที่คุณครูได้มองเห็นนะคะ เด็กๆวาดไปเลยนะคะ เห็นอะไรในเส้นใบไม้ คุณครูก็วาดเลยนะคะ ขอบใบไม้เป็นอย่างไร เป็นหยิกหยัก คุณครูก็วาดแบบหยิกหยักไปเลยนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ ใช้ปากกาตัดเส้นได้เลยนะ ลงสีให้สวยงามนะคะ เห็นสีอะไรนะคะ ระบายสีนั้นลงไปเลยนะคะ สีในใบไม้นี้นะคะ มีทั้งหมดนะคะ สามสีด้วยกันก็คือสีเขียวอ่อน เขียวเข้มนะคะ และเขียวกลางนะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ใส่เส้นเพิ่มน้ำหนักเงาให้เขาด้วยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าทำไมคะ มีเส้นอะไรบ้างลูก อ่า มีเส้นการสร้างรูปทรงเห็นไหมคะ การสร้างรูปทรงเป็นลายหยิกหยักข้างในนะ และเส้นอะไรลูก เออ ความหนาบางก็มีนะ เส้นนี้นะ ใบไม้ใบนี้นะคะ มีความบางมากเลยนะคะ มีเส้นอะไรอีกคะ มีเส้นแบ่งพื้นที่นะคะ ตรงระหว่างกลางนะคะ ของอะไรลูก เออ ของเส้นใบไม้นะ เห็นไหม ผ่ากลางเลยนะ มีเส้นชี้นำสายตาด้วยนะ อ่า คุณครูบอกแล้วว่า เส้นชี้นำสายตาก็คืออยู่ในรูปลักษณะของอะไรลูก เออ สามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ และมีเส้นอะไรคะ เออ เส้นแสดงแสงเงานั่นเองนะคะ ก็คือการวาดเงาลงไปนะคะ ตามเงาที่เขาเกิดนะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็ถึง อ่า การแสดงฝีมือของนักเรียนแล้วนะคะ ว่าเด็กๆจะนำวัสดุธรรมชาติอะไรนั้นนะคะ มาเป็นแบบในการวาดเส้นในครั้งนี้นะคะ ให้เด็กๆแสดงฝีมืออย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนครั้งนี้นะคะ ก็คือความถูกต้องตามเนื้อหานะคะ รับไปเลย ห้า คะแนนนะ ความสวยงามและความคิดสร้างสรรค์นะคะ สองจุดห้า คะแนน และสุดท้ายนะคะ สำคัญมากคือส่งงานตรงกำหนดเวลานะคะ สองจุดห้า คะแนนนั่นเอง ทั้งหมดนะคะ รวม สิบ